สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนศาสนาพราหมณ์ฮินดูกันนะคะ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูเป็นศาสนาดั้งเดิมของ ชนเผ่าอริยกะหรืออารยัน ตั้งแต่สมัยเริ่มแรกจนถึงสมัยก่อนพุทธกาลจะเป็นศาสนาพราหมณ์ ส่วนสมัยหลังพุทธกาลเป็นศาสนาฮินดู ก็จากเอกเทวนิยมใช่ไหมคะ ก็จะเป็นพหุเทวนิยม นะคะ ประวัติความเป็นมาในสมัยดั้งเดิม ศาสนาพราหมณ์เป็นศาสนาเผ่าอารยัน หรืออินโดยูโรเปียน อาศัยอยู่ทางตอนกลางของทวีปเอเชีย เร่ร่อนทำมาหากินเช่นคนโบราณเผ่าอื่นๆ เป็นเหตุให้เกิดการย้ายแยก ตั้งประเพณีและภาษาแตกต่างกันไป แยกออกได้3กลุ่ม กลุ่มแรกไปทางตะวันตก เข้าทวีปยุโรป กลายเป็นชาติต่างๆในยุโรป กลุ่ม2ลงมาทางตะวันออกเฉียงใต้ อนุมานว่าเป็นชาวเปอร์เซียในประเทศอิหร่านในปัจจุบัน กลุ่ม3เป็นกลุ่มสำคัญสุดร่อนลงมาทางใต้ เข้ามาอาศัยตามลุ่มแม่น้ำสินธุ อาศัยเหตุที่อารยันนี้มาอาศัยอยู่ที่ลุ่มแม่น้ำสายนี้ จึงมีชื่อว่าฮินดู หรือหินทูตามสำเนียงของภาษาอิหร่านค่ะ ชาวอารยันทุกกลุ่มเป็นเผ่าที่มีปัญญาสามารถเข้าไปอยู่ในที่ใดสามารถขับไล่เจ้าของเดิมออกไป ตั้งถิ่นฐานที่อยู่นำความเจริญมาให้ท้องถิ่น นำวัฒนธรรมใหม่ไปให้เจ้าของถิ่นเดิม เมื่ออยู่นานเข้าก็ได้นำเอาวัฒนธรรมท้องถิ่นมาผสมกับวัฒนธรรมของตนก็มีค่ะ ชาวอารยันนับถือพระอาทิตย์ มีการนับถือวิญญาณบรรพบุรุษครูพิมพ์ตกไปนิดนึงนะคะ ขออภัยด้วย ดราวิเดียนนับถือธรรมชาติ นับถือเทพเจ้าในโลกธาตุทั้ง4นะคะ ดินน้ำลมไฟ ซึ่งมีความใกล้เคียงกัน จนในที่สุดแนวความคิดทางศาสนาของชนพื้นเมืองเดิม กับพวกอารยันก็ผสมผสานเข้าด้วยกัน จนเกิดเป็นศาสนาพราหมณ์ขึ้นมาค่ะ นะคะ ครูก็มีการนำ นะคะความรู้อารยันบรรพบุรุษของศากยวงศ์นะคะ ก็คือเป็น ราชวงศ์ของ พระพุทธเจ้านะคะ หรือเจ้าชายสิทธัตถะนั่นเองนะคะ อันนี้เอามาให้เราดูเฉยๆนะคะ โอเคเนาะ โอเคทีนี้ก็ไปต่อนะคะ ดราวิด ดราวิเดียน หรือมิลขะ หมายถึงคนป่า บางทีเรียกว่าทัศยุหรือทาส ได้แก่ทาสของพวกอารยันนั่นเอง การเริ่มต้นศาสนาของพวกอารยัน ที่เรียกว่าศาสนาพราหมณ์ในตอนหลัง พวกอารยันได้นำเอาหลักทางศาสนาของพวกทัศยุก็คือพวกเจ้าของเดิม มาผสมผสานอยู่ด้วยกันเป็นอันมากค่ะ ตามที่กล่าวมาศาสนาเกิดขึ้นจากมูลเหตุต่างๆกัน ศาสนาดั้งเดิมของเผ่าอารยันมี มาจากมูลเหตุอันหนึ่งก็คือมูลเหตุแห่งการไม่รู้จักภูมิศาสตร์ ชาวอารยันดั้งเดิมไม่รู้จักมูลของธรรมชาตินะคะ จึงยกย่องธรรมชาติประเภทต่างๆขึ้นเป็นเทพเจ้าหรือเทวะ เทพเจ้าเหล่านี้เช่นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงไฟฟากฟ้าพายุและอื่นๆก็ได้รับสมมุติเป็นเทวะเหนือมนุษย์สามัญเวลาต่อมาชาวอารยันผู้มีปัญญาแบ่งเทวะเหล่านั้นออกเป็นหมวดสูงต่ำเพื่อสะดวกแก่การนับถือและการทำบัตรพลีการทำพิธีกรรมถวายนะคะหมวดแห่งเทวะมีอยู่3ก็คือเทวะบนสวรรค์มีดวงอาทิตย์ดวงจันทร์เทวะบนพื้นอากาศมีพายุวรุณนะคะเทวะบนพื้นโลกมีไฟมีธรณีนะคะบางตำรา ว่ากล่าวว่ามีการแบ่งเทพเป็น3กลุ่มในสมัยของพระเวทนะคะ ทีนี้เทวะเหล่านี้ค่ะได้รับการบูชาอารยันสมัยโบราณมีการนับถือบรรพบุรุษผู้ล่วงลับว่ามีความสำคัญเท่ากับเทวะจึงมีการทำพิธีบูชาบรรพบุรุษเป็นประถมเหตุการณ์นับถือว่ามนุษย์เมื่อตายไปแล้วแต่วิญญาณไม่ได้ตายด้วย นะคะ ในภาพที่หนูเห็นเนี่ยก็เป็นภาพสุริยเทพนะคะเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์นั่นเองนะ มาดูสมัยพระเวทกันนะคะประมาณ 1,500 ปีนะคะ 1,000 ถึง 1,000 ปีก่อนคริสตศักราชชาวอารยันได้รวบรวมบทสวดอ้อนวอนเทวะที่ใช้กันมาในวงตระกูลขึ้นเป็นหมวดหมู่คัมภีร์เหล่านี้เรียกว่าเวทหรือคือวิทยานะคะ ได้แก่ความรู้ถือว่าเป็นสรุติได้แก่วิทยาที่รับฟังมาจากเทวะผู้ทรงศักดิ์สูงคือพรหมเสียงทิพย์เสียงสวรรค์ซึ่งเทวะประทานมาให้ฤาษีหรือพราหมณ์ผู้ใหญ่เป็นผู้สั่งสอนสืบต่อกันมานะคะคัมภีร์พระเวทมีในชั้นแรกเนี่ยจะเป็น3เล่มเรียกว่าไตรเพทหรือไตรเวท นะคะ 1ฤคเวทอันนี้เก่าแก่นะคะเก่าแก่สุดสรรเสริญเทพเจ้ายชุรเวทบูชายัน3เวทนาฏศาสตร์หรือศิลปศาสตร์ถวายน้ำสมพระอินทร์ขับกล่อมพระอินทร์ต่อมาค่ะอถรรพเวทหรืออาถรรพเวทเป็นคาถาอาคมเกี่ยวกับไสยศาสตร์มีการเพิ่มขึ้นมาในภายหลังนะคะ ในสมัยพราหมณ์ค่ะ สมัยพราหมณ์เนี่ยประมาณ100ปีก่อนพุทธกาลในตอนปลายของยุคพระเวทนะคะอิทธิพลของพราหมณ์ได้ก้าวถึงขีดสูงสุดถึงขั้นผูกขาดการประกอบพิธีกรรมทางศาสนามีการแปลความหมายของคัมภีร์พระเวทและเกิดระบบวรรณะขึ้นมีอยู่4ระดับนะคะก็มีวรรณะพราหมณ์นะคะถือว่าสูงสุดนะคะพราหมณ์แล้วก็ แพทย์นะคะเอ้ยไม่ใช่สิ พราหมณ์ กษัตริย์ แพทย์ และสูตรนะคะ แล้วก็มีพวกนอกวรรณะด้วยนะคะ พวกนอกวรรณะเนี่ยเกิดจากการแต่งงานข้ามวรรณะจึงเรียกว่าจันทานนะคะ สมมติว่าข้ามวรรณะลูกคุณออกมาก็จะกลายเป็นจันทาน เนาะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของความเชื่อเรื่องของวรรณะนะคะ ในยุคพราหมณ์เชื่อเรื่องของเอกเทวนิยม มีการยกย่องเทพเจ้าองค์เดียวคือพระพรหม เชื่อว่าเป็นผู้สร้างโลก เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม เวียนว่ายตายเกิดและการเกิดใหม่ค่อนข้างชัดเจนในสมัยพราหมณ์นะคะ คำถามค่ะ การทำลายล้าง การสร้าง และการคุ้มครองโลกกับจักรวาล เป็นบทบาทของเทพองค์ใดในศาสนาพราหมณ์ฮินดู ต้องเลือก ที่ ถูกต้องที่สุดนะคะ มีทำลาย มีสร้าง มีคุ้มครองโลก ตอบอะไรเอ่ย ลองตอบ คำตอบก็คือพระตรีมูรตินะคะ ก็ถ้าเรียกว่าตรีมูรติก็เป็นเทพทั้ง3แล้วนะคะ มาเข้าสู่สมัยฮินดูกันเลยค่ะ ตั้งแต่พ.ศ. 700 เป็นต้นมา พัฒนามาจากยุคพราหมณ์ ความคิดแบบเอกเทวนิยม พัฒนามาเป็นพหุเทวนิยมนะคะ จริงๆก็คือ เป็นเทพองค์เดียวนั่นแหละ แต่ว่าแบ่งออกมาเป็น3ภาคนะคะ ยุคนี้เกิดเทพ3องค์ก็คือพระพรหมนะคะ หน้าที่คือผู้สร้าง วิษณุค่ะ เป็นพระนารายณ์นะคะ ทำหน้าที่ผู้พิทักษ์รักษา พระศิวะค่ะ หรืออิศวร เป็นผู้ทำหน้าที่ทำลายสิ่งชั่วร้าย รวมเรียกว่าตรีมูรติ แปลว่าผู้ให้กำเนิดหรือผู้ยิ่งใหญ่ทั้ง3นะคะ ในภาพที่หนูเห็นก็จะเป็นพระพรหมวิธีการจำง่ายๆนะคะ พรหมสร้างนะคะ นารายณ์รักษา ศิวะทำลายนะคะ เนาะ องค์กลางจะเป็นพระนารายณ์นะคะ องค์ที่แบบมีงูค่ะนะคะ มีงูตรงพันคอเนี่ยจะเป็นพระศิวะนะคะ ส่วนองค์ที่แบบถือคัมภีร์อะไรเงี้ย อันนี้เป็นผู้สร้างนะคะ พระพรหม เนาะ เสริมความรู้เรื่องพระตรีมูรตินะคะ พระตรีมูรติคือเทพทัตตาตรยะ คือการอวตารรวมของพระเป็นเจ้าสูงสุดทั้ง3องค์ในศาสนาฮินดู ก็อย่างที่บอกไปมีพระพรหม พระวิษณุ พระศิวะ คำว่าตรีมูรติมาจากภาษาสันสกฤต ตรีหมายถึงสามมูรติหมายถึงรูปแบบ ตรีมูรติหมายถึงรูปแบบทั้ง3หรือรูปแบบของพระ ผู้เป็นเจ้าทั้ง3พระองค์ อันประกอบด้วยพระพรหม พระวิษณุ พระศิวะ เป็นหลักสำคัญในศาสนาฮินดู หากเรามองตามหลักปรัชญาสามารถหมายถึงพระผู้สร้าง พระผู้รักษา และพระผู้ทำลาย หรือสามารถเปรียบได้กับหลักธรรมที่ว่าเกิดขึ้นคงอยู่และดับไปนะคะสำหรับคำสวดบูชาเทพตรีมูรติที่คนทั่วโลกรู้จักกันดีนะคะ คือคำว่าโอม มาจากมะแทนด้วยพระพรหมอะแทนด้วยวิษณุ อุแทนด้วยพระศิวะ เพราะฉะนั้นการเอ่ยคำว่าโอมจึงเท่ากับการเอ่ยนามของเทพทั้ง3นะคะ จากความเชื่อเรื่องตรีมูรติทำให้เกิดความเชื่อในเรื่องของการเกิดยุคค่ะซึ่งเรียกว่ากันเป็นช่วงเวลาตั้งแต่พระพรหมสร้างโลกพระนารายณ์รักษาโลกพ้นอำนาจนะคะให้พ้นจากอำนาจของคนชั่วจนกระทั่งพระศิวะต้องทำหน้าที่มาล้างและทำลายโลกดังนั้นหนึ่งกันจึงมีช่วงเวลาตั้งแต่โลกถูกสร้างขึ้นมาจนถึงโลกถูกทำลายไปมีการแบ่งออกเป็น4ยุคก็คือกฤตยุคหมายถึงยุคที่มนุษย์มีความดีอย่างเต็มเปี่ยมนะคะคือ 100% เลยต่อมาไตรดายุคหมายถึงยุคที่ความชั่วเริ่มเข้ามาในสังคมประมาณ1ใน4แต่ความดียังมีมากกว่า ทวาปรยุคหมายถึงยุคที่มีความชั่วเข้ามาสังคมครึ่งหนึ่งนะคะเข้ามาในสังคมครึ่งหนึ่งมีความดีและความชั่วเท่าเทียมกัน ต่อมากลียุคค่ะหมายถึงยุคที่มีความชั่วเข้ามา3ส่วนความดีเหลืออยู่เพียงส่วนเดียวทำให้สังคมมีความชั่วมากนะคะความดี เรียกว่ายังไงความชั่วเนี่ยมากกว่าความดีสังคมวุ่นวายนะคะในหลักความของฮินดูเนี่ยนะคะพอมันมาถึงจุดนี้ต่อให้มีพระนารายณ์รักษาสุดท้ายแล้วนะคะก็ต้องถูกทำลายไปก็คือพระศิวะ ต้องทำลายโลกนะคะแต่เมื่อทำลายเสร็จแล้วปุ๊บก็มีการสร้างขึ้นมาใหม่โดยพระพรหมนะคะก็จะวนไปแบบนี้อันนี้ตามหลักความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั่นเองค่ะ ภาพนี้นะคะอันนี้เสริมความรู้ให้เนาะในเดือนกุมภาที่ผ่านมาหลายคนนะคะอาจจะไปขอความรักมานะคะภาพนี้เป็นศาลที่ตั้งอยู่บนลานหน้าห้างอีเซตันของเซ็นทรัลเวิลด์กรุงเทพไม่ใช่พระตรีมูรตินะคะองค์นี้คือปางอวตารหนึ่งของพระศิวะพระนามว่าสทาศิวะที่นิยมทำกันในยุคหนึ่งของไทยเป็นพระศิวะเจ้า5เศียรสังเกตที่พระเศียรบนสุดจะมีพระจันทร์เป็นปิ่นปักผมซึ่งก็คือพระศิวะนะคะอันนี้ก็สามารถสังเกตได้นะคะภาพตรงกลางก็เป็นภาพวาดพระศิวะแล้วก็ภาพขวาสุดนะคะเป็นรูปสลักพระตรีมูรติเก่าแก่ภายในถ้ำ เอลิเฟนดามุมไบนะคะคนไทยเชื่อว่าพระตรีมูรติคือเทพเจ้าแห่งความรักแต่ว่าบางคนเข้าใจผิดก็ ไปไหว้นะคะไปไหว้ เรียกว่าอะไรปางอวตารของพระศิวะแทนนะคะเพราะว่าเข้าใจผิดว่าเป็น พระตรีมูรตินะคะจริงๆแล้วที่หน้าห้างอีเซตันนะคะเป็น พระศิวะนะคะอีกปางหนึ่งนะคะ คำถามค่ะมาดูคำถามนะคัมภีร์พระเวทใดเก่าแก่ที่สุด จำได้ไหม คำตอบก็คือ ฤคเวทนะคะเก่าแก่ที่สุด มาดูคัมภีร์ทางศาสนาค่ะในยุคพระเวทเนี่ยได้เกิดคัมภีร์พระเวทขึ้นเดิมมีอยู่3คัมภีร์นะคะเรียกว่าไตรเพทต่อมามีการเพิ่มเป็น4นะคะฤคเวทสวดสรรเสริญเทพเจ้าเมื่อกี้ที่ครูบอกว่าเก่าแก่ที่สุด2ยชุรเวทอันเป็นระเบียบวิธีในการประชุมพิธีกรรมบูชายันและบวงสรวง3เวทค่ะใช้สวดในพิธีถวายน้ำสมแก่พระอินทร์ขับกล่อมเทพเจ้าอาถรรพเวทอันนี้เกี่ยวกับคาถาอาคมหรือเวทมนต์สำหรับพิธีแก้เสนียดจันไรนะคะนำสิ่งสิริมงคลมาให้แก่ตนหรือส่งผลร้ายไปสู่ผู้อื่นค่ะ หลักคำสอนสำคัญนะคะก็จะมีหลักธรรมอยู่10ประการนะคะ 1 ทฤติได้แก่ความพอใจความกล้าความมั่นคง กาสมาความอดทนความอดกลั้นมีความเพียรธรรมะการข่มจิตใจของตนเองด้วยเมตตามีสติอยู่เสมออาสเตยะการไม่ลักขโมยไม่ทำการโจรกรรมนะคะอันนี้ก็ไม่ขโมยก็ตรงกับศีลข้อ2ของพุทธนะคะเสาจะไม่รู้ครูอ่านถูกหรือเปล่านะคะคือ ได้แก่การกระทำตนให้บริสุทธิ์ทั้งกายใจอินทรียนิครหะได้แก่การระงับอินทรีย์10คือประสาทความรู้ ประสาทความรู้5ประการได้แก่หูตาจมูกลิ้นผิวหนังประสาทความรู้สึกนะคะทางการกระทำได้แก่มือเท้าทวารหนักทวารเบาและลำคอที่ได้แก่ปัญญาสติมติความคิดความมั่นคงยืนนานนะคะวิทยาคือความรู้ทางปรัชญานะคะอันนี้ครูพิมพ์ตกไปหลายคำเลยนะคะสัตยาได้แก่ความจริงคือการแสดงความซื่อสัตย์ต่อกันและกันอโกทะคือความไม่โกรธนะคะคือการเอาชนะ ความโกรธด้วยการไม่โกรธเนาะ หลักอาสม4ค่ะอาสมแปลว่าวัยนะคะแปลว่าการหยุดพักหรือขั้นตอนของชีวิตหมายถึงขั้นตอนชีวิตหรือทางปฏิบัติเพื่อยกระดับชีวิตให้สูงขึ้นมีอยู่4ขั้นตอนตอนละ25 ปีนะคะ 1 พรหมจารีเป็นขั้นตอนของเด็กชายที่เกิดในวรรณะพราหมณ์กษัตริย์แพทย์ทุกคนเมื่ออายุครบ5 8 16 ปีตามลำดับต้องเข้าพิธีมอบตนเป็นนักศึกษาโดยจะได้รับการคล้องด้ายศักดิ์สิทธิ์จากอาจารย์นะคะด้ายนั้นคือด้ายยัดโยปวีตเรียกว่าพรหมจารี 2 ค่ะคฤหัสถ์อันนี้เป็นวัยครองเรือนนะคะ 3 วานปรัชแสวงหาธรรม 4 สัญญาสีอันนี้ก็เข้าป่านะคะ เข้าทำไมถึง มีการเข้าป่าออกบวชก็เพื่อจะได้ ปฏิบัติไปจุดมุ่งหมายสูงสุดของชีวิตก็คือโมกขะนั่นเองนะคะ เสริมความรู้เกี่ยวกับยัดโยปวีตนะคะ หรือว่าเรียกว่าสายธุรำ นะคะเป็นเชือกหรือด้ายศักดิ์สิทธิ์ของวรรณพราหมณ์เพื่อแสดงความเป็นพราหมณ์อันหมายถึงผู้ที่ถือกำเนิด2ครั้งโดยครั้งที่2เนี่ยผ่านพิธีกรรมทางศาสนาจึงจะมีสิทธิ์ค้า เรียกว่าอะไรหอยลิ้นพันกันจึงจะมีสิทธิ์คล้องสายยัดโยประวีตนะคะสายยัดโยประวีตเนี่ยมักห้อยเฉวียงบ่าซ้ายมายังเอวด้านขวา พบในการตกแต่งประติมากรรมทั้งในศาสนาพราหมณ์และพุทธนิกายมหายานนะคะดังที่ครูเอามาให้ดูอันนี้เป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนะคะ คำถามค่ะศาสนาพราหมณ์ช่วงที่เปลี่ยนเอกเทวนิยม นับถือสิ่งใดเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สูงสุดคะ ช่วงที่เปลี่ยนเป็นเอกเทวนิยม นับถือสิ่งใดเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุด คำตอบคือเอกเทวนิยมนะคะจำได้ไหม คำตอบคือพรหมันนะคะ มาดูค่ะ หลักปรมาตมันและโมกขะค่ะ ปรมาตมัน หรือพรหมันเป็นวิญญาณดั้งเดิมหรือความจริงสูงสุดในจักรวาลเป็นศูนย์รวมแห่งวิญญาณทั้งปวงเป็นวิญญาณใหญ่ที่เกิดขึ้นเอง นะคะไม่มีตัวตนไม่มีการแตกดับทุกสิ่งทุกอย่างมาจากพรหมและกลับคืนไปสู่พรหม นะคะอาตมันหรือชีวาตมันเป็นดวงวิญญาณย่อยที่เกิดจากปรมาตมันก็จะกลับไปอยู่กับปรมาตมันเมื่อบรรลุโมกขะ นะคะ และโมกขะคืออะไรนะคะโมกขะหมายถึงอิสรภาพทางวิญญาณคือการเข้าถึงความดีสูงสุดหลุดพ้นจากความทุกข์และการเวียนว่ายตายเกิดซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดตามหลักศาสนานะคะ เนาะดังในภาพเลยนะคะถ้าแบบว่าคนเราเนี่ย นะคะ เรียกว่าอะไรอ่ะเป็นดวงวิญญาณเนาะอาตมันสมมติว่าครูตายไปก็เป็นดวงวิญญาณไปเวียนว่ายตายเกิดโน่นนี่นั่นนะคะ เวียนว่ายตายเกิดปุ๊บพอเราทำความดีสูงสุดตามหลักธรรมศาสนาใช่ไหมคะก็จะได้ บรรลุโมกขะแล้วก็กลับไปยัง ปรมาตมันหรือพรหมันนั่นเองนะคะเนาะ ตามหลักศาสนาพราหมณ์ฮินดูสิ่งที่เป็นเป้าหมายสูงสุดของชีวิตคืออะไร คืออะไรคะ เป้าหมายสูงสุดค่ะ เฉลยนะคะตอบโมกขะนะคะคืออิสรภาพทางวิญญาณคือการเข้าถึงความดีสูงสุดนะคะหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด นะคะ วิธีปฏิบัติเพื่อให้ถึงโมกขะค่ะคือก็ปฏิบัติตามแนวทางของอาสมสี่และมรรคสี่คือ1หลุดพ้นด้วยการ ละการกระทำที่เป็นเครื่องผูกพันก็คือกรรมมรรครู้แจ้งในบรมสัจเช่นชยานมรรคจงรักภักดีต่อคำสอนของพระเจ้าภักติมรรค นะคะแล้วก็การปฏิบัติเกี่ยวกับการฝึกฝนทางใจเรียกว่าราชมรรคนั่นเอง พิธีกรรมประจำบ้าน12ประการของศาสนาพราหมณ์ฮินดูคือพิธีอะไรคะ เฉลยค่ะพิธีสังสการค่ะ มาดูนะคะหลักปฏิบัติเกี่ยวกับวรรณะค่ะ ห้ามแต่งงานนอกวรรณะ ห้ามคนต่างวรรณะปรุงอาหารให้กันกินเกิดวรรณะใดประกอบ อาชีพวรรณะนั้นนะคะ พิธีสังสการค่ะพิธีกรรมประจำบ้านมี12ประการเช่นตั้งแต่พิธีป้อนข้าวพิธีแต่งงานพิธีศาสตร์เป็นพิธีทำบุญอุทิศให้แก่บิดามารดาบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วในเดือน10ตั้งแต่วันแรม1ค่ำถึงวันแรม15ค่ำการทำบุญอุทิศนี้เรียกว่า นะคะการทำบินดะ นะ ในภาพซ้ายมือที่หนูเห็นเนี่ยเป็นภาพอันประสานสังสการก็คือเป็นพิธีฉลองทารกเมื่อแรกทานอาหารแข็งได้นะคะแล้วก็ขวามือเราที่เห็นเนี่ยเป็นพิธีศาสตร์คือการทำบุญอุทิศผลไปให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วก็มีความคล้ายกับศาสนาพุทธเนาะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ ผู้ที่เสียชีวิตไปหรือแม้กระทั่ง คนไทยเชื้อสายจีนมีการไหว้บรรพบุรุษต่างๆมีการทำบุญทำทานให้อย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือความคล้ายคลึงกัน นะคะ พิธีบูชาเทพเจ้าค่ะคนวรรณะสูงปฏิบัติดังนี้นะสวดมนต์ภาวนาทุกเช้าพิธีบูชาในเทศกาลสำคัญเรียกว่าศิวาราตรีหรือพิธีลอยบาปในวันเพ็ญเดือน3จะมีการไปนมัสการบำเพ็ญกุศลณเทวสถานเพื่อแสดงความเคารพต่อเทพเจ้าของตนนะคะชาวฮินดูนิยมไปล้างบาปที่แม่น้ำคงคาเพราะเชื่อว่าเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ไหลผ่านมวยผมของพระศิวะ นะคะแล้วก็ภาพขวามือที่เราเห็นเนี่ยคืออารตีหรือพิธีบูชาไฟของศาสนาฮินดูนะคะในคัมภีร์ฤคเวทกล่าวถึงการบูชาไฟซึ่งเป็นพิธีกรรมที่เด่นสุดเพื่อขอพรจากพระเป็นเจ้าให้ทรงมอบความสุขและความโชคดีให้แก่ผู้ที่บูชานั้นนะคะ สัญลักษณ์ค่ะสัญลักษณ์เป็นอักษรเทวนาครีอ่านว่าโอม นะคะย่อมาจากคำว่า อะอุมะหมายถึงองค์มหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ทั้ง3องค์อะแทนด้วยพระศิวะ นะคะอุแทนด้วยพระวิษณุมะแทนด้วยพระพรหมรวมเรียกว่าตรีมูรติค่ะ เสริมความรู้เรื่องสวัสดิกะ นะคะ สวัสดิกะหรือสวัสติกะเป็นเครื่องหมายแห่งพลวัตเป็นการเคลื่อนไหวความไม่หยุดนิ่งความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเป็นเครื่องหมายแห่งการหล่อเลี้ยงสรรพชีวิต ได้ปรากฏในงานศิลปะมาหลายยุคสมัยโดยเฉพาะในสิ่งปลูกสร้างทางศาสนาฮินดูศาสนาเชนแม้แต่ศาสนาพุทธหลายๆประเทศในแถบเอเชียกรีกยุโรปและอเมริกันพื้นเมืองจะใช้เครื่องหมายสวัสดิกะเป็นสัญลักษณ์ในการสื่อสารโดยเฉพาะการใช้เป็นสัญลักษณ์ทางศาสนาและเทพเจ้านะคะในภาพเขียนพระพิฆเนศของอินเดียส่วนใหญ่จะมีเครื่องหมายสวัสดิกะวาดไว้ให้อยู่ในส่วนใดส่วนหนึ่งของภาพเขียนนั้นๆนะคะความหมายของสวัสดิกะในเริ่มแรกนั้นจะถูกใช้เป็นสัญลักษณ์แห่งความดีงามเป็นเครื่องหมายแทนตัวของเทพเจ้าแต่ภายหลังก็ถูกเปลี่ยนแนวคิดไปโดยสิ้นเชิงเมื่อมันกลายมาเป็นสัญลักษณ์ของพรรคนาซีในเยอรมนีที่ก่อตั้งโดยฮิตเลอร์ ทำให้คนทั่วไปมองว่าเครื่องหมายนี้เป็นสัญลักษณ์ของเผด็จการ และนำไปสู่ความเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับความหมายของสวัสดิกะในประเทศอื่นๆอีกด้วยนะคะ ทั้งที่ความหมายเดิมของสวัสดิกะหรือสวัสดิกะเนี้ยนะคะมันเป็นความหมาย นะคะที่ดีงามนะคะความหมายพลวัตความหมายของการเปลี่ยนแปลงซึ่งภาพขวามือที่หนูเห็นเนี่ยนะคะเป็นสวัสดิกะในศาสนาพุทธนิกายมหายานนะคะ นิกายของศาสนาพราหมณ์ฮินดู นิกายไวษณพเคารพนับถือพระวิษณุหรือพระนารายณ์เป็น เทพพระเจ้าสูงสุดนิกายไสวะเคารพพระศิวะเป็นเทพเจ้าสูงสุดบูชาศิวลึงนิกายพรหมเป็นนิกายเก่าแก่นับถือพระพรหมเป็นใหญ่กว่าเทพอื่นๆนิกายศักตินับถือเทพเจ้าผู้หญิงเช่นนางปารวตีชายาของพระศิวะมีหน้าที่ค้ำจุนโลกปัจจุบันทำให้เกิดการบูชาเจ้าแม่ปางต่างๆนะคะปางต่างเขาเรียกว่าการอวตารเนาะเช่นพระแม่อุมาเทวีปางเจ้าแม่กาลีนะคะหรือปางขี่เสือภาพที่หนูเห็นเนี่ยเป็นพระแม่อุมาเทวีปางขี่เสือนะคะ เสริมความรู้เรื่องนิกายไวษณพหรือการอวตารนะคะ มาดูภาพซ้ายมือเรานะคะ คือรามายณะหรือพระรามประทับบนไหล่หนุมานเข้าต่อรบกับพญายักษ์นะคะราวณะหรือทศกัณฐ์ นะคะ ภาพวาดบนกระดาษนะคะเป็นภาพวาดบนกระดาษศิลปะอินเดียประมาณคริสตศตวรรษที่ 1820 เป็นสมบัติของ British Museum นะคะส่วนภาพขวามือ กล่าวถึงมหาภารตะหรือในเรื่องของพระกฤษณะนะคะญาติฝั่งมารดาของฝ่ายปานนพผู้ถ่ายทอดพระควคีตาเนี่ยนะคะแก่อรชุนเป็นสารถีและเป็นผู้ชี้นำของอรชุนในการปราบแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดของฝ่ายเการพนะคะเนาะก็เหมือนแบบว่าให้ ทำ ไม่ให้เกิดการนองเลือดกันขึ้นมานะคะเนาะอันนี้ก็คือเสริมความรู้เรื่องนิกายไวษณพหรือพระวิษณุนะคะเชื่อในเรื่องของอวตารของท่านนะคะ อันนี้เสริมความรู้เรื่องศิวลึงนะคะกษัตริย์ที่นับถือศาสนาฮินดูไสยวนิกายหรือนิกายไสยวะนิยมสร้างศิวลึงไว้ในปราสาทต่างๆเพื่อใช้เป็นรูปเคารพศิวลึงเป็นเครื่องหมายขององค์กำเนิดของเพศชายนะคะเป็นพลังสร้างสรรค์ของพระผู้เป็นเจ้าโดยศิวลึงนี้จะตั้งอยู่บนฐานโยนีก็แทนด้วยอวัยวะเพศหญิงของพระนางปารวตีชายาของพระศิวะตราบใดที่อวัยวะเพศทั้งสองนี้อยู่ด้วยกันก็จะเกิดความรุ่งเรืองบ้านเมืองอยู่เย็นเป็นสุขการเซ่นบวงสรวงบูชาพระศิวะพราหมณ์จะเป็นผู้ตักน้ำรดศิวลึงแล้วให้น้ำไหลผ่านร่องโยนีแล้วจึงไหลไปตามท่อสมสูตร นะคะเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ ให้ผู้คนที่แบบรองรับไปดื่มกินเพื่อเป็นสิริมงคลและการรักษาโรคภัยไข้เจ็บนะคะก็จะมีภาพที่หนูเห็นคือภาพพระศิวะพระนางปารวตีพระพิฆเนศนะคะที่เป็นโอรสแล้วก็มีภาพศิวลึงจริงๆความหมายเนี่ยเป็นหมายถึงความหมายของพระผู้สร้างนั่นเองนะคะไม่ใช่ความหมายของการ กรรมคุณนะคะ เสริมความรู้ให้อันนี้ค่ะอันนี้เป็นศิวลึงที่ติดอยู่กับฐานโยนีในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินครศรีธรรมราชนะคะเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ย คงเคยนับถือศาสนาฮินดูเป็นหลักมาก่อนนะคะก่อนที่พุทธ ก่อน ในพุทธศตวรรษที่19นะคะเนื่องจากว่า พบทั้งศิวลึงและประติมากรรมพระวิษณุจำนวนมากในบริเวณแถบนี้ ส่วนภาพนี้จะเป็นภาพศิวลึงที่ปราสาทหินพนมรุ้งนะคะ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูในประเทศไทยก็จะมีสมาคมฮินดูสมาร์ทสมาคมฮินดูธรรมสภานะคะบริเวณที่เป็นโบสถ์ของศาสนาฮินดูเนี่ยก็จะอยู่ตรงบริเวณเสาชิงช้านะคะถ้าหนูเคยเห็นนะคะอยู่ตรงถนนดินสอถ้ากูจำไม่ผิดนะคะอันนี้เป็นศาสนา เป็นศาสนสถานของศาสนาพราหมณ์ฮินดูค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ